สวัสดีพี่น้องมวลม,มหาประชาชนผู้ตื่นรู้ทางปัญญาทุกท่านนะครับผมเป็นตัวแทนของกลุ่มลงขันความคิดเพื่อการปฏิรูปประเทศนะครับทั้งกลุ่มเราเนี่ยครับจริงๆแล้วเราทำงานมาช่วงก่อนต้นปีที่ผ่านมานะครับโดยการเก็บรวบรวมข้อมูลความคิดเห็นนะครับของมวลม,ม,มหาประชาชนและประชาชนทุกสาขาอาชีพนะครับที่มาร่วมชุมนุมในเวทีต่างๆ ถึงแนวทางที่ทุกคนเนี่ยต้องการปฏิรูปประเทศเป็นแบบไหนยังไงนะครับการทำงานของเราเนี่ยเราจะทำตั้งแต่ฐานรากขึ้นไปสู่ยอดนะครับก็คือเราจะระดมขอความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปอะครับขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเพื่อนำเสนอแก่นักวิชาการหรือผู้มีอำนาจต่อไปนะครับคราวนี้เนี่ย เราก็จะได้การปฏิรูปที่มาจากประชาชนจริงๆมาจากพี่น้องจริงๆนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเราจัดเวทีที่ผ่านมาครับเราจัดไปแล้วเนี่ยจริงๆคือไม่ต่ำกว่าร้อยเวทีแล้วร้อยกลุ่มเสวนาแล้วนะครับคนที่ร่วมเสวนากับเราก็มีเป็นจำนวนเรือพันพันคนแล้วนะครับนอกจากนอกจากการจัดกลุ่มเสวนาเนี่ยเรายังทำการ ศึกษาในลักษณะของแบบสอบถามแบบสำรวจอีกต่างหากนะครับประมาณ3 0 0พักว่าชุดที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นเข้ารา่างก็คร่าวข,ของรูปแบบของสังคมไทยที่จะถูกปฏิรูปไปรูปแบบของการเมืองที่จะถูกปฏิรูปไปนะครับโดยเสียงของประชาชนโดยฟังจากมุมสะท้อนของประชาชนโดยฟังจากหัวใจของประชาชนที่เป่งออกมานะครับ คราวนี้เนี่ยทางกาปปสนะครับก็เร่งเห็นความสําคัญของการปฏิรูปนะครับนอกจากจัดเวทีให้นักวิชาการออกแบบการปฏิรูปมานําเสนอาการปฏิรูปต่อมวลมหาประชาชนแล้วนะครับทางกาปปสก็ยังเร่งเห็นถึงประโยชน์ประโยชน์ที่ว่าจะต้องขอความคิดเห็นจากประชาชนจริงๆเป็นหลักนะครับก็เลย ประสานกับเรามานะครับให้มาช่วยกันทํากระบวนการนะครับกระบวนการของเราเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่ากระบวนการของเราเนี่ยคือการคล้ายๆกับสภาประชาชนย่อยๆนะครับเราจะเข้าไปนั่งพูดคุยนะครับในแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นนะครับร้อยเรียงไปกับประเด็นที่ทางกปปสนะครับต้องการจะปัฏิรูปนะครับ ซึ่งการพูดคุยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการรับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะครับแล้วก็เอามติของกลุ่มที่ประชุมสภาเล็กๆของเราเนี่ยสภาประชาชนเล็กๆของเราเนี่ยเป็นมติเพื่อจะนําเสนอต่อไปนะครับให้เป็นแนวทางในการปฏิรูปประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเล็กๆของเราอะครับทุกเสียงก็จะส่งต่อให้กับนักวิชาการคดีให้กับนัากาก,ก,นาการเมืองก็ดีเพื่อเอาไปเป็นตัวแปรในการ คิดหรือออกแบบกลไกการปฏิรูปขึ้นมานะครับคราวนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับได้ดูวิดีทัศน์สั้นๆนะครับเกี่ยวกับเสียงสะท้อนของประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เราไปเก็บรวบรวมมานะครับเราจะเห็นความสดของเขาความรู้สึกต้องการการปฏิรูปในหัวใจของเขาจากแววตาที่เขาออกมานะครับอย่างนั้นรบกวนขอวิดีทัศน์นิดนึงครับ แต่รมาบอกว่ารถจมทันแรกและน้มามันตรงไหนถนนที่ไหนวิ่งใช่ไหมคะบ้านหลังแรกจริงๆคุณต้องให้เรือลําแรกก่อนตั้งแต่น้ําท่วมไม่ใช่ให้มาบ้านหลังแรกบ้านหลังแรกมันจมน้าไปแล้วระบบการบริหารจัดการที่ไม่ดีคนไม่ดีเนะข้ามาบริหารประเทศชาติไม่มีความซื่อตรงซื่อส,อสัอสมพันธ์ประชาชนยิ่งเป็นระบบการโยงกิ่นเช่น อ <บ los S 1> ย่าให้ไปดูเลยที่ขายเสียงไปอะขายคนละห้าร้อยคนละพันเนี่ยคนเดียวเนี่ยมาซื้อประเทศชาติคืนตกสองสามหมื่นยังซื้อประเทศชาติคืนไม่ได้เลยเนี่ยแล้วคนที่ขายเสียงอะคนที่จะขายเสียงต่อไปอ่ะคิดดูด้วยว่าประเทศเราจะลดบจขนาดไหนถ้าพวกเขาได้เข้ามาอยู่ในประเทศนี่ไม่ว่ารัฐบาลทุนไหนว่าเก็บแสนเก็บน่าก็ทำไม่ได้ซื้อของแล้วมาเก็บก็เป็นพ่อค้าทั่วไปก็ ไม่ถึงสองปีแค่สามเดือนเขาจิ้มแล้วเลยตอนนี้รัฐบาลนี่ถึงเที่ยวคู่เงินทำไมติดธนาการมันคืออันดูจนดั้งจ่าบ้างเมมส์ต่ำตามนี้แล้วของไปพวกอย่างขึ้นหมดแม่มาม่าใครทุกอย่างด่างจะอยู่ได้ไหมค่าของจิ้มันเท่าไหร่ถูกไหมค่าแรงงานวันสามร้อนขึ้นมาทำไมขึ้นมาสิบกว่าวันแล้วขึ้นมาปันตามมาทุกส่วนเออออกแนวอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่แฮปปี้ไง ไม่ไม,ไม่ไม่เกี่ยวกับกำนันเขานะาว่าเขาเออปฏิรูปเลยแล้วพี่ส่วนใหญ่เน ตำรวจท่างงาน่อการทุกกระรวงน,นะคอ,อยดูแลประชาชนให้ทั่วถึงอย่าเลือกปฏิบัติไม่ว่าทุกภาคต้องเหมือนกันหมดและก็องค์กรเกี่ยวกับอารรูปกรพลางงานหรือน้ำมันอย่าให้เข้ามาในของรัฐ มันกรมาไม่ไม่เพื่มันมีการตรวจสอบที่ดีทเจสลดจีบ่ะทางเราดำเนินกาจรจารัชานตให้ประชาชนเข้าไปตรวจสอบได้ตรงนี้ก็น่าจะมีผลกับประเทศแล้วครับ อย่างแกทำงนอย่านผมไม่ได้ต้องมีคต้องหมายความอะไรว่าไปเมื no ่อตัวเราได้พอตขึ้นมามันก็จะลงเลยคือนี้ัวใจตัวใจตัวใจอ่ะต้องมตพอโตลุของใจของพวกนี้จะลงอ่ะผมพอพวกหลารวันนี้ควรมีกันนำรายได้ดีก็ไปจ้างเราทั้งหมดแบบเรื่องคุณภาพผลและพยาบาลหรือแคุณธรรมจริยธรรมใงบ้างพวกเนี้ยก็ปฏิรูปการศึกษาไก็ระบบการศึกษาครับอย่างแรกเลยครั ไปรูกระจับจอำนาจให้ผู้ว่าการการเลือกตั้งที่ยมันดีเพราะชุมชนนั้นก็โอเคเขาเลือกเขาเองจังหวัดเขาเลือกของเขาเองเขาต้องการคนของเขาเองเพื่อพัฒนจจั่รูปเป็นความจริงตัวเราเองนั่นแหละเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่จะต้องคิดว่านำแต่ละคนเนี่ยนำตัวเองเพื่อปฏิรูปทุกอย่างในสังคมเนี่ยและหลังจากนั้นมันจะิดการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวผมคิดว่าสำคัญที่สุด 懂得。 ขคุณมากครับนี่ครับเห็นไหมครับเสียงสะท้อนของทุกคนนะครับประชาชนทั่วไปเราก็ได้ออกมาสะท้อนให้กับผู้มีอำนาจฟังนะครับว่าเขาคิดอย่างไรนะครับคราวนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับถึงประเด็นของการทํางานนะครับให้กับทางเวทีปฏิรูปของกปปสนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเรามีการจัดเวทีปฏิรูปเรื่องนะครับ คอร์รัปชันนะครับคอร์รัปชันเรามุมมองเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับว่าประชาชนที่สนใจการปฏิรูปแล้วเข้าไปลงความลงขันความคิดกับเราเนี่ยครับเขาสะท้อนออกมาว่าอย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับประเด็นของคอร์รัปชันเขามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะครับโดยเบื้องต้นคือ,เ,อ,อเราจะแบ่งนะครับเป็นหมวดหมู่นะครับของแนวความคิดของการปฏิรูปคอร์รัปชันเนี่ยได้ห้ามฆ่ากลุ่มหมวดหมู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าได้เรียงไปทีละกลุ่มนะครับอย่างคร่าวๆนะครับมันจะมีเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับกลุ่มคนที่เข้ามาร่วมวงเสวนากับเราเนี่ยเมื่อวันพุธเนี่ยจะมีประมาณทั้ง50คนนะครับแบ่งเป็นวงวงละประมาณ15 15กลุ่ม4วงนะครับไอ้15คน4วงนะครับในการนำเสนอของประชาชนนะครับโดยภาพรวมเนี่ยเราก็คัดย่อ,อมาเป็นประเด็นนะครับ เรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยประชาชนก็จะเสนอว่ามันควรจะเพิ่มกฎหมายให้รุนแรงนะครับเพิ่มโทษอย่างสมมติว่าโกงเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่ให้เลือกตั้งอีกตลอดชีวิตนะครับพร้อมทั้งปรับเงินค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วประเด็นถัดไปนะครับก็จะมีประเด็นปิดจ้อ,อยอื่นอีกเยอะแยะมากนะครับเดี๋ยวผมจะเล่ารวมๆให้ฟังนะครับประเด็นที่2ก็คือ ประเด็นของนักการเมืองและอํานาจนะครับอํานาจของนักการเมืองเนี่ยประชาชนเนี่ยมองว่าตอนนี้เนี่ยมันเยอะมากนะครับสภาของสภาออสอสอครับเขาก็มองว่าอํานาจของสภาบริหารกลุ่มบริหารนะครับเยอะเกินไปเพราะว่ามีสิทธิ์เขียนกฎหมายได้ด้วยนะครับแล้วก็กฎหมายเนี่ยไปฟอกผิดตัวเองฟอกผิดพวกพ้องตัวเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็จะเสนอมาว่าให้ลดอำนาจนิติบัญญัติลงไปนะครับโดยเอาอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยให้ใครก็คือให้สภาประชาชนให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนพิจารณากฎหมายด้วยตัวเขาเองนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับประภาประชาชนเนี่ยที่มุมมองของประชาชนเนี่ยครับเขาคิดว่าอย่างไงนะครับจะเกิดขึ้นได้อย่างไงนะครับต่อไปก็คือระบบราชการระบบราชการนะครับ ก็มีผู้เสนอนะฮะมาว่าควรจะมีการตรวจสอบตรวจสอบได้โดยประชาชนทุกอย่างควรจะเปิดโปร่งโปร่งใสนะครับโครงการทางราชการเนี่ยจะทำไรโครงการเนี่ยต้องแจ้งแจ้งกับประชาชนให้เข้าใจงบประมาณต้องสามารถแจกแจงได้ให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปสืบค้นตรวจสอบได้ตลอดเวลานะครับถ้าราชการเนี่ย เข้ามานีครับก็ควรจะมีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินแล้วก็มีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเป็นระยะระยะนะครับในที่นี้เขาเสนอว่าไม่ต่ำกว่า2ปีหรือ1ปีต่อ1ครั้งนะครับถ้าราชการคนไหนทําผิดเนี่ยก็จะให้ลงโทษมากกว่าประชาชนปกตินะครับตั้งแต่2ถึง50เท่าเลยนะครับถ้าติดทุก2ปีก็ราชการทำผิดก็ติดทุกร้อปีครับสำหรับด้านการศึกษาการศึกษานี่ ประชาชนให้ความสําคัญมากเพราะการศึกษาเนี่ยหลายๆคนมองว่าเป็นรากเหง้าของปัญหานะครับคนที่ไม่ดีเนี่ยเพราะว่าไม่มีการศึกษาหรือการศึกษาเนี่ยไม่ประสบความสําเร็จเพราะสอนได้ได,ได,ได้ได้เพียงเพื่อเอาปริญญาแต่ไม่ได้สอนเพื่อการเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเขานะครับประชาชนก็เลยสะท้อนออกมาว่าอยากให้ปรับปรุงเรื่องการศึกษาเนี่ยครับ ให้มีการศึกษาหรือการสอนเนี่ยเรื่องศีลธรรมเรื่องจริยธรรมเรื่องสิทธิและหน้าที่พลเมืองที่ดีให้เขาด้วยนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยประชาชนหลายๆคนที่ไม่รู้อีหนยเนี่ยเพราะเขาไม่รู้สิทธ์ว่าจริงๆเขาเนี่ยเป็นประชาชนที่มีสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าการศึกษาและพัฒนาและสอนเรื่องสิทธิ์ของเขาเนี่ยครับเขาก็จะรู้สิทธ์ว่าเนี่ยคือสิทธิ์ของเขาเขาก็ต้องปกป้อง และในใน,ในขณะเดียวกันเขาก็จะไม่ไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นนะครับทั้งนี้นะครับการการศึกษาก็ต้องก็ต้องสร้างคนให้มีธรรมมีธรรในหัวใจด้วยนะครับอีกประเด็นหนึ่งคือด้านสังคมด้านสังคมก็ที่สะท้อนออกมาจริงๆก็คือว่าทำอย่างไรให้สังคมนะครับตื่นตัวตื่นตัวเรื่องจริยธรรมคุณธรรมนะครับใครทำผิดเนี่ย เราจะต้องมีบทลงโทษเขานะครับมีการประนามหรือมีผลอะไรออกมาบางอย่างนะครับเพื่อเขารู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกนะครับมีการเสนอให้มีการจัดกระบวนการลงไปในส่นชุมชนในสังคมเพื่อให้ความรู้เพื่อเพื่อปฏิรูปคนก่อนในสังคมนะครับให้คนเนี่ยมีศีลธรรม มีจิตอาสามีใจที่รักการพัฒนาประเทศรักประเทศนะครับรักการปกป้องประเทศรักการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองและสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับภาคประชาสังคมอีกอีกข้อหนึ่งคือภาคประชาสังคมนะครับประชาชนก็สะท้อนออกมาว่าองค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยควรจะเข้มแข็งกว่านี้นะครับอย่างเช่นเขาเสนอเรื่องสภาประชาชนขึ้นมานะครับ โดยสภาประชาชนเนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขเป็นตัวแปรที่จะไปสร้างเงื่อนไขการตรวจสอบการทํางานของภาครัฐนะครับหรือ3เส,า,สาหลักของประเทศเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นนาตามเรียนเสนอว่าประชาชนเนี่ยสภาประชาชนมีสิทธิ์มีสิทธิท์ฟ้องฟ้องร้องถ,ถ,ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทําการฟ้องร้องให้ประชาชนเนื่องจากมีการ มีการรู้กันนะครับมีการรักษาอำนาจซึ่งกนและก,กันให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ฟ้องร้องได้นะครับด้วยผ่านประชาสภาประชาชนและสภาประชาชนก็เป็นผู้ตรวจสอบตรวจสอบการทํางานของรัฐบาลการทํางานของราชการการทํางานของตํารวจนะครับการทำงานของระบบการยุติธรรมนะครับข้อสุดท้ายก็คือเรื่องสื่อนะครับทางประชาชนเนี่ยก็ฝากไว้ว่าเรื่องสื่อเนี่ยครับเขาอยากให้ สื่อนะครับเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนจริงๆนะครับสะท้อนภาพใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดถูกก็ต้องว่าไปตามผูกนะครับไม่บิดเบือนสื่อนะครับแล้วก็มีบทลงโทษของสื่อด้วยที่เขาเสนอมาคือว่าสื่อไหนเนี่ยที่เขาเขาจับได้ว่าสื่อเนี่ยเสนอเสนอความเป็นเท็จขึ้นมาสื่อนั้นนะต้องโดนลงโทษอย่างแรง,อย,งอย่างแรงกว่าประชาชนทั่วไปนะครับเพราะสร้างผลกระทบ ได้มากกว่าประชาชนทั่วไปนะครับสำหรับภาพรวมก็จะมีประมาณแบบนี้นะครับแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยหลังจากหลังจากนี้เนี่ยเราจะมีการสรุปสรุปเพื่อเอาข้อมูลต่างๆนะครับให้กับกลุ่มองค์กรหน่วยงานทุกกลุ่มที่ต้องการข้อมูลเอาไปเพื่อไปเป็นแนวทางในการออกแบบการปฏิรูปประเทศนะครับต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยืนดันได้เลยว่าทุกเสียงที่เข้าไปร่วมวงเสวนาลงขันปฏิรูปประเทศนะครับเราจะเอาเสียงของทุกคนเนี่ยไปสะท้อนให้เห็นนะครับไปเป็นตัวแปรให้เขาเขา,เขาได้คิดนะครับเอาเอาหัวใจของเราเอาเสียงของเราเอาความรู้สึกของเราเนี่ยผูดรับผลกระทบโดยตรงเนี่ยไปเป็นฐานในการคิดนะครับโดยภาพรวมก็คือ จะมีการจัดเวทีอย่างนี้ครับทุกจันพุธศุกร์นะครับตั้งแต่ตั้งแต่จันที่ผ่านมานะครับคราวนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับท่านใดสนใจเรื่องการปฏิรูปนะครับเรียนเชิญเข้าไปร่วมพูดคุยกันได้นะครับที่อาคารศูนย์เยาวชนในศูนลุ่มพินีเนี่ยครับเวลาก็ตั้งแต่เช้าครับประมาณสักเก้าโมงสิยันบ่ายเย็นเลยนะครับจันท์พุธศุกร พรุ่งนี้ก็จะมีเวทีนะครับเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจท่านใดที่สนใจจะเข้าไปร่วมพูดคุยก็เ,เชิญได้นะครับสําหรับผมก็ขอขอบคุณมวลมหาประชาชนผู้มีใจรักชาตินะครับและมีความเสียสละอย่างสูงสุดนะครับไว้เพียงแค่น,น,นี้นะครับขอบคุณมากครับ